นี่ลักษณะของแล้วหลุมนะครับ สมมุติว่าใบไม้นี่เป็นเหยื่อ เหยื่อเหยื่อจะเอาไว้ตรงนี้ครับ พอเห็นหรือบางพรก้มลงไปกิน มันจะดึงขึ้นมาครับ แล้วคอมันจะอยู่ในวงเชือกแล้ว มันจะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยดึงขึ้นมา ก็เหมือนแขนเราเนี่ยครับ ดึงขึ้นมาไหล่ข้างหลังก็จะหลุด มันก็จะคล้องอยู่ที่คอมันแล้ว นี่ทำคร่าวๆนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ มันมันมันก็จะดึงตรงนี้ขึ้นไปครับ มันก็จะหลุด